มาเร็วมาเร็วมาเที่ยวกันดีกว่า วันนี้เราจะพาเที่ยวโลกกว้างผจญภัยกับสัตว์น่ารักน่ารักในสวนสัตว์สงขลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนค่ะ ไปตะลุยสวนสัตว์กันค่ะ ไปดูนะคะว่าจะเจอสัตว์อะไรที่น่ารักน่ารักบ้างค่ะ ไปกันเลย
สวนสัตว์สงขลาตั้งอยู่บริเวณถนนสงขลานาทวี ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา มีเส้นทางขึ้นสองทาง เส้นทางแรกตั้งอยู่บริเวณปากทางเข้าบ้านสวนตูน และเส้นทางที่สองตั้งอยู่บริเวณปากทางเข้าวัดเขาแก้ว โดยระหว่างทางทุกท่านจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองสงขลาที่สวยงาม บรรยากาศสองข้างทางร่มรื่นไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดค่ะ สัตว์ชนิดแรกที่จะพาไปดู นั่นก็คือเสือนั่นเองค่ะ เสือที่นี่จะมีความหลากหลายสายพันธุ์มากค่ะ แต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูเสือโคร่งกัน ปัจจุบันปริมาณเสือโคร่งในธรรมชาติในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกจำนวน สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ตัว กระจายทั่วไปในประ- ใน สิบสาม ประเทศของทวีปเอเชีย ได้แก่ บังกลาเทศ ภูฏาน กัมพูชา จีน อินเดีย อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย พม่า เนปาล รัสเซีย เวียดนาม และไทย สำหรับในประเทศไทยมีราว สองร้อยห้าสิบ ตัว ต่อไปเราจะพาไปดูสัตว์ชนิดที่สองกันนะคะ นั่นก็คือม้าลายเบอร์เชลนั่นเองค่ะ ม้าลายเบอร์เชลมีถิ่นอาศัยทางตอนใต้ของประเทศซูดาน ทางตอนใต้ของเอธิโอเปีย แอฟริกาตะวันออก โมซัมบิก และมาลาวี และแอฟริกาตอนใต้ ทุ่งหญ้าซาวันนาสูงจากระดับน้ำทะเล สี่พันสามร้อย เมตร ม้าลายเบอร์เชลสามารถอยู่ได้ในพื้นที่แห้งแล้ง มีอาหารน้อย แต่พื้นที่นั้นๆ ต้องมีแหล่งน้ำ เพราะมันต้องการกินน้ำทุกวัน และสัตว์ชนิดสุดท้ายที่จะพาไปชมก็คือช้างเอเชีย ช้างเอเชียอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าเขตร้อนและป่าดิบชื้น ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ ป่าเต็งรัง ป่าหนาม โดยทั่วไปแล้วพวกมันอาศัยอยู่ในระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง สามพัน เมตร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะครับ นะ
ค่ะ มีทั้งหมดสามเชือกใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็มีกี่ประมีกี่ประเภทคะ
วันนี้จะเป็นช้างเอเชียคือช้างไทยครับจะเป็นช้างเอเชีย
ค่ะ แล้วก็อาหารการกินของช้างอะค่ะ
ก็ก็ก็กินหญ้ากินใบไม้ต่างๆก็ประมาณการกินก็อยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักตัวนะจากนู้นต้องสามตันกว่านะ
ช้าง ค่ะ
ปกติก็จะกินประมาณสามร้อยกว่าโลอันนี้ก็ยายอันนี้ก็ประมาณสักสองตันกว่ากว่า ก็สิบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักตัวน้ำก็วันละแปดสิบลิตรประมาณนั้น
อ๋อ แล้วอายุ
ครั้งละ
อายุประมาณประมาณเท่าไหร่
อายุเฉลี่ยก็อยู่ประมาณที่แปดสิบถึงเก้าสิบครับ
อ๋อค่ะ
ก็แล้วแต่น้อยมากที่จะถึงร้อยเพราะว่าเขาอยู่อย่างนี้เขาก็น่าจะอายุยืนเพราะว่าเขาไม่ได้ลำบากอะไรนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็อยากรู้ว่าที่สวนสัตว์ที่เนี่ยค่ะ วันเอ่อเวลาเปิดปิดคือกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะอย่างสวนสัตว์สงขลาเนี่ยเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยไม่เว้นวันหยุดวันหยุดราชการนะคะก็ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่งซึ่งสวนสัตว์สงขลาเราจะหยุดจำหน่ายบัตรเนี่ยช่วงเวลา สี่โมงครึ่งนะคะแต่ว่าเราจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวไปจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วค่าเข้าล่ะคะ
ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วก็เด็กส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนราคายี่สิบบาทถ้าเป็นรถจักรยานยนต์คันละสิบบาทรถยนต์คันละห้าสิบบาทถ้าเป็นรถบัสก็คันละหกสิบบาทค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยค่ะ สามารถนำรถเข้าไปได้ไหมคะ เช่นรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์อะค่ะ
ได้เลยค่ะนักท่องเที่ยวที่นำรถยนต์รถจักรยานยนต์เข้ามานะคะก็สามารถใช้รถส่วนตัวเนี่ยค่ะเวียนชมสัตว์ได้โดยรอบเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวนสัตว์ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่ให้นักท่องเที่ยวมาชมความน่ารักของสัตว์ป่าเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและจุดชมวิว ที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพของเมืองสงขลาที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ถ้าได้มาลองสัมผัสกับบรรยากาศที่สวนสัตว์สงขลา รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เที่ยวได้ทุกกิจกรรม สุดสนุก สุดหรรษาตลอดทั้งปีค่ะ